สนับสนุนโดย True ห้าจี ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เร็วแรงสุดในไทย
เดียแฟนหมอเจี๊ยบเผยเบื้องหลังก่อนชกเต็มไปด้วยบาดแผล
เปปเปอร์ UHT ไปสุดมากพรีเวดดิ้งท่ายากกับแฟนสาว
ลิซ่า BLACKPINK คว้าอันดับหนึ่งคนดังที่มีใบหน้าสวยที่สุดในเอเชีย สองพันยี่สิบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ Good Morning Inside เช้าข่าวบันเทิงค่ะ
ตื่นแล้วใช่ไหมวันนี้
Good Morning เลย สดใสที่สุดในโลก
เอาหลากหลายช่องทางเหมือนเดิมเลยนะครับที่ True for You นะฮะ
ค่ะ
True Inside เอช ดี รวมถึงแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ด้วยนะครับ
ใช่แล้วนะคะอ่ะข่าวแรกในวันนี้คือต้องบอกเลยว่า
อืม
ten Fight ten นะกระแสเขาก็แรงจริงแล้วโดยเฉพาะคู่ผู้หญิง
ใช่คือผมไม่ดูมีใครได้ดูไหมไม่ดูไหมเห็นบอกว่า
อืม
พี่เชียร์ถึงต้องแบบ
เข้าโรงพยาบาล
เข้าโรงพยาบาลเลยนะครับเดี๋ยวจะว่าจะไปหาดูย้อนหลังเหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมาอัปเดตหน่อยสำหรับสาวเดียรู้อยู่แล้วว่าแฟนคุณหมอเจี๊ยบเนาะวันนี้จะมาพูดถึงเบื้องหลังก่อนที่จะมาต่อยกันจริงๆมีการทำงานมาอย่างหนักแล้วก็โอ้โหต้องพูดเลยว่าหนักหน่วงจริงที่บอกว่าบาดแผลเต็มน้ำตาเยอะแยะไปหมดนะครับอ่ะเป็นอย่างไรกันบ้างลองติดตามดูนะครับ
ค่ะ อืม อืม
ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการชกครั้งสำคัญบนเวทีเดือด เท็น Fight เท็น ของคู่ชกหญิงคู่แรกของวงการหมอเจี๊ยบ ลลนาและเชียร์ ฑิฆัมพรครับซึ่งต่อสู้กันอย่างเต็มที่แล้วก็สมศักดิ์ศรีท่ามกลางเสียงเชียร์และเสียงชื่นชมจากแฟนๆโดยผลครั้งนี้คือเสมอกันล่าสุดนี้นะครับสาวเดียร์ บุศราแฟนสาวของหมอเจี๊ยบก็ได้ออกมาเผยภาพเบื้องหลังของการเตรียมตัวของหมอเจี๊ยบครับก่อนขึ้นชกเวที เท็น Fight เท็น ให้ติดตามกันแล้วก็มีการเขียนข้อความนะครับก็ได้เล่าบอกว่าสิ่งเดียวที่นักมวยคนนี้ไม่บาดเจ็บคือหัวใจพอถึงวันขึ้นชกบนสังเวียนเจี๊ยบก็แฮชแท็กไปนะฮะที่หมอเจี๊ยบครับสู้ออกมาได้เหมือนนักรบที่ไม่เคยมีบาดแผลเหมือนนักรบที่ไม่เคยมีน้ำตามาก่อนเบื้องหลังกว่าจะมีสามยกสามนาทีให้ทุกคนเห็นบนเวทีคือชั่วโมงการฝึกหนักหลักร้อยชั่วโมงคือวินัยความทุ่มเทความอดทนและที่สำคัญคือใจที่ไม่ยอมแพ้ขอแสดงความยินดีกับพี่เจี๊ยบและพี่เชียร์ภูมิใจในทั้งคู่มากๆ You two put on a superb show และขอเป็นกำลังใจให้ใครก็ตามที่กำลังสู้เพื่อบางสิ่งบางอย่างอยู่ขอให้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปให้ได้อย่างเข้มแข็งเหมือนที่พี่เจี๊ยบผ่านมาและขอให้โชคดีนะ แฮชแท็กยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอ
โดยในภาพเบื้องหลังก่อนการขึ้นชกนั้นนะคะ หมอเจี๊ยบเต็มไปด้วยบาดแผลและน้ำตา ต้องต่อสู้กับอาการบาดเจ็บทางร่างกาย ถึงกับต้องฉีดยาแก้ปวด บางวันกลับบ้านมาแบบหมดสภาพ บางวันกลับบ้านมาร้องไห้ นั่งกินข้าวทั้งน้ำตา กระทั่งชนะใจตัวเอง และได้ขึ้นชกอย่างเต็มที่ ซึ่งก็เชื่อว่าเรื่องราวความมุ่งมั่นของเธอคนนี้ จะสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายคนได้อย่างแน่นอนค่ะ
นะแต่น่าจะมันมากอยู่นะ
อยากไปต่อยบ้าง เบื่อแล้วนอนบ้าน อยากนอนโรงพยาบาลบ้างจังเลย
ได้ได้เดี๋ยวต่อยกับพี่จูนนะ
<laughs> ยอมแพ้แต่มองตา <laughs> กลัวโดนหยิก นะคะ อ่ะมาต่อกันที่น้องปีใหม่กันบ้างนะคะ
ครับ
ที่ต้องบอกว่าล่าสุดเนี่ยเจริญรอยตามคุณแม่ จะเรียกว่าเป็นนางเอกได้ไหม เพราะว่าเขาเป็นบทนางเอกตอนเด็กๆ
ได้นะเอาจริง
เอ อนะคะซึ่งเขาเป็นคนที่ใส่ชุดไทยก็น่ารักด้วยแหละเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ
ก็ได้อยู่ อืม
เรียกว่าเจริญรอยตามคุณแม่เข้าวงการบันเทิงมาติดๆนะคะสำหรับน้องปีใหม่ลูกสาวสุดน่ารักของคุณแอฟ ทักษอร หลังจากที่เริ่มเรียนรู้จากงานคุณแม่มาเรื่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการถ่ายแบบเสื้อผ้า รีวิวสินค้าแล้วก็ออกงานอีเวนต์ต่างๆค่ะจนตอนนี้ก็เลยไม่เขินอายที่จะอยู่หน้ากล้องแล้ว แถมล่าสุดนะคะน้องปีใหม่เองก็มีโอกาส <coughs> ขออภัยค่ะ มีโอกาสที่จะได้แสดงละครเป็นครั้งแรก โดยรับบทเป็นพิมพิลาลายตอนเด็กนั่นเอง จากละครเรื่องวันทองที่จะออกอากาศทางช่องวัน ซึ่งคุณยายหมีไขสีนั้นก็มีการเผยภาพเบื้องหลังน้องปีใหม่ในกองในกองถ่ายให้แฟนๆได้ดูด้วย งานนี้นะคะหลายคนก็ออกปากชมบอกว่า ยิ่งใส่ชุดไทยน้องปีใหม่ก็ยิ่งสวยน่ารัก แถมในฉากยังนั่งพับเพียบเรียบร้อย สมกับเป็นลูกสาวของคุณแม่แอฟ ทักษอรจริงๆ ชักจะอดใจรอชมผลงานของสาวน้อยคนนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ
แต่มันเป็นท่าเก่งเท่านั้นท่า
อืม คือท่าอะไรอ่ะ
เนี่ยเมื่อกี้เห็นไหมตอนตอนอ๋อตอนนิวอ่านอยู่
อ่านอยู่ไม่เห็น
ท่าแบบปากจู่อะไรเงี้ยเนาะน่าจะเป็นท่าเก่งของน้องปีใหม่เหมือนกัน
อ๋อ ใช่ แต่นิวชอบหน้าเขานะเขาเป็นคนที่หน้าเก๋มากเลยเนาะอืม
อืมอืมอืม อืมนะครับ
ค่ะ
อ่ะมาดูเมื่อกี้เห็นภาพในไฮไลท์กันแล้วสำหรับพี่ เปปเปอร์ UHT นะครับภาพ พรีเวดดิ้ง
อืม
เนี่ยท่านี้
ธรรมดามันไม่ได้ มันต้องโยคะเล็กน้อย ไม่เล็กแล้วล่ะ เยอะเลย
เออนะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพ
เออ
พรีเวดดิ้ง แบบเต็มๆกัน
ค่ะ
แล้วมาอัปเดตถึงงานแต่งงานด้วยครับ โอ้โห
คุณเอาบ้างไหมอ่ะ ปีนตึกกระโดดขอบสระอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเป็นสไปเดอร์แมนเหรอหรือยังไง เอาเตรียมเข้าสู่ประตูวิวาห์อีกคู่หนึ่งสำหรับคู่ของเปปเปอร์ รัฐศาสตร์ครับหรือว่าเปปเปอร์ UHT ครับอดีตนักร้องแล้วก็นักแสดงชื่อดังที่คุกเข่าขอแต่งงานกับสาวครีมแฟนสาวนอกวงการไปเมื่อพฤษภาคมเมื่อช่วงต้นช่วงกลางปีที่ผ่านมาครับช่วงนี้ทั้งคู่ก็เลยมีการจัดเตรียมงานกันอย่างต่อเนื่องโดยล่าสุดครับคุณเปปเปอร์เองก็ได้เผยภาพพรีเวดดิ้ง ที่บอกว่าสุดแข็งแกร่งแหวกทุกกฎของความหวานเป็นภาพที่ทั้งคู่เนี่ยโชว์โยคะแบบท่ายากทั้งแข็งแรงแล้วก็ตัวอ่อนมาก ซึ่งก็เป็นพรีเวดดิ้งที่สุดมากจริงๆ ท่ามกลางบรรยากาศสวยริมทะเลที่ภูเก็ตครับ โดยระบุแคปชั่นว่าฝึกฝนมาอย่างหนักหน่วงเพื่อสิ่งนี้อ่าแม้ว่าจะเป็นภาพนิ่งแต่ดูพลิ้วไหวแล้วก็มีมิติมาก ซึ่งไม่ได้มาแค่โชว์ท่ายากอย่างเดียวครับ เพราะความหวานก็มีอยู่เต็มพื้นที่ โดยเฉพาะรูปจูบกันแบบกลับหัว อลังการมากครับแบบว่าไม่ต้องใช้ prop กันเลย เพราะแค่ตัวของคู่บ่าวสาวเองก็กินขาดแล้วพรีเวดดิ้งขนาดนี้คงต้องรอดูวันแต่งจริงแล้วล่ะครับ ว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือไม่ต้องติดตามกันครับ โอ้โหไม่ธรรมดา
อืมในงานแต่งอาจจะมีการเอ่อคนอื่นเดินปกตินี่จะเดินไปฉีกขาตีลังกาไปด้วยเออแล้วห้อยมาห้อยสลิง
อืม อ๋อ กับผัวเนี่ยเหรอ ถ้าเกิดนิวแต่งงานต้องแบบว่า
ห้อยสลิง
ให้แฟนเนี่ย ใช้ใช้สลิงดึงนิวขึ้นไป
อุ้ย
<laughs> เพราะใช้ขาอุ้มไม่ไหว
แล้วก็ทำอะไรให้แขกลอดท้องช้างโอ้โห
ไหนนี่ทำท่าสิ
<laughs> อย่าซ้อมอย่าซ้อมเดี๋ยวเกิดขึ้นจริง
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
นะคะอ่ะมากันที่เขาเรียกว่าเป็นบอยกรุ๊ปหน้าใหม่นะคะเป็นเจ้าของฉายาของ
เออ อืม
Monster Rookies นั่นเองนะคะล่าสุดเนี่ยเขาก็มีการสร้างสถิติใหม่ในการเดบิวต์อัลบั้มเนี่ยมีการสั่งล่วงหน้าเยอะมากทีเดียวกับ
ครับ อืม ครับ
ENHYPEN ค่ะ ENHYPEN จากรายการ Survival Island นะคะซึ่งเป็นบอยกรุ๊ปหน้าใหม่เจ้าของฉายา Monster Rookies ได้สร้างความสำเร็จที่น่าทึ่งให้กับทางวงเองค่ะเนื่องจากเดบิวต์อัลบั้มที่มีชื่อว่า Border Day One ที่จะมีการเดบิวต์เปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ ได้สร้างสถิติยอดสั่งซื้อล่วงหน้านะคะหรือว่า Pre-order เป็นจำนวนสูงถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ก๊อปปี้ภายในระยะเวลาเพียงแค่ สอง วันเท่านั้น โดยยอดสั่งซื้ออัลบั้มล่วงหน้านั้นมียอดสั่งซื้อสูงเป็นพิเศษในเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น หรือแม้แต่ในสหรัฐอเมริกาก็ตามค่ะ
ก็ยอดสั่งซื้ออัลบั้มในแบบ pre-order นะครับที่มีมากกว่า หนึ่งแสน ก๊อปปี้ภายใน สอง วันเนี่ยถือว่าสูงมากแล้ว แต่ว่า ENHYPEN เองสามารถทำได้ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ก๊อปปี้เลยทีเดียวครับ ซึ่งก็ทำให้ ENHYPEN ถือได้ว่าเป็นบอยกรุ๊ปหน้าใหม่ที่มียอดขายอัลบั้มแบบ pre-order สูงมากในระยะเวลาเพียงแค่ สอง วัน ซึ่งก็เป็นอันดับต้นๆประจำปีนี้ด้วย
ในส่วนของวง BTS เองก็ยังคงสร้างความสำเร็จอย่างต่อเนื่องหลังจากที่เพลง Dynamite ของวงสามารถติดอยู่ใน ยี่สิบ อันดับแรกของชาร์ต Billboard Hot หนึ่งร้อย ได้เป็นเวลา สิบ สัปดาห์ติดต่อกันแล้วค่ะ โดยเพลง Dynamite ถือว่าเป็นเพลงของศิลปินต่างชาติที่ถูกเปิดผ่านทางรายการวิทยุในแบบสตรีมมิ่งและมียอดขายสูงเป็นอันดับต้นๆในอเมริกาตลอดระยะเวลากว่า สอง เดือนที่ผ่านมาด้วย
ทางด้านของ Dynamite เองนะครับของวง BTS เนี่ยก็เคยขึ้นอันดับหนึ่งบนชาร์ต Billboard Hot หนึ่งร้อย มาแล้วถึง สาม สัปดาห์ในแบบที่ไม่ติดต่อกันครับ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นความสำเร็จที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้เพลง Dynamite เองก็ยังเป็นเพลงที่ถูกเปิดบ่อยครั้งมากที่สุด ผ่านสถานีวิทยุชั้นนำในอเมริกาด้วย ส่วน B ครับซึ่งก็เป็นอัลบั้มใหม่ของ BTS ก็จะวางจำหน่ายแล้วก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ ซึ่งรับรองได้เลยว่าต้องสร้างสถิติใหม่ๆได้อีกเพียบอย่างแน่นอน
อืมแต่ละวงที่พูดมานั้นนะคะ
อืม
ก็เรียกว่าคุณภาพเขาคับแก้วแหละ
ใช่ แล้วก็ตอนนี้ก็สร้างสถิติใหม่เรื่อยๆเลย
อืม
แล้วผมว่าก็ทำให้วงการเพลงเอเชียหรือว่า K-ป๊อป เนี่ยก็ไปโกอินเตอร์มากยิ่งขึ้นนะฮะให้คนหันมาสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ
ใช่แล้ว ค่ะ
ช่วงนี้เรามาปิดท้ายกันที่หนังเรื่อง Tenet ได้ดูหรือยัง
อย่าง
เออนะถ้าใครที่ดูก็อยากจะไปวิ่งกลับหลังตามพระเอกเลยทีเดียว
วิ่งถอยหลังเหรอ
เออเป็นการวิ่งกลับหลังเขาเป็นการ
เออ
การเล่าเรื่องราวของการย้อนเวลาต่างๆนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าแน่นอนแหละว่าพอออกมาในช่วงโควิด สิบเก้า
อืม
ยอดการดูเนี่ยนะฮะรายรับเนี่ยอาจจะไม่ถึงเป้าเท่าที่ควร เดี๋ยววันนี้เรามาดู
ค่ะ
Christopher Nolan นะฮะผู้กำกับของเรื่องนี้ว่าจะออกมาพูดถึงยอดรายรับแบบนี้เนี่ยว่าอย่างไรครับ อ่ะคอหนังจำนวนไม่น้อยครับก็มองว่าผู้กำกับ Christopher Nolan เนี่ยตัดสินใจผิดพลาดที่นำหนังเรื่อง Tenet ซึ่งก็เป็นหนังที่ใช้ทุนสร้างเนี่ยถึง สองร้อย ล้านเหรียญสหรัฐเข้าฉายทั่วโลกในช่วงโควิด สิบเก้า ครับซึ่งสตูดิโอส่วนใหญ่ก็มีการเลื่อนการเข้าฉายหนังทุนสูงเนี่ยกันพันละวันเลยเพราะเสี่ยงมากกับการขาดทุน แต่ว่าล่าสุดผู้กำกับ Christopher Nolan เองครับได้ออกมาปกป้องตัวเองรวมถึงตัวหนังด้วย และบอกว่าการตัดสินใจทำหนังเรื่อง Tenet แล้วก็นำมาเข้าฉายเนี่ยในช่วงนี้เป็นสิ่งที่ทำถูกต้องแล้วครับ
ผู้กำกับยอดฝีมือเผยว่าเขาภูมิใจและก็ตื่นเต้นมากที่ Tenet สามารถกวาดรายรับรวมทั่วโลกได้เกือบ สามร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ จากการเข้าฉายราวๆ สอง เดือนค่ะ ถึงแม้ว่าแฟนๆหนังก็จะแสดงความเห็นบอกว่า ถ้าหากหนังเรื่องนี้เข้าฉายในช่วงสถานการณ์ปกติ ก็น่าจะทำเงินรวมทั่วโลกได้อย่างน้อยราวๆ เจ็ดร้อย ล้าน ถึง แปดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐแน่นอน แต่ทางด้านผู้กำกับ Christopher Nolan เองก็บอกว่าตัวเขาได้คำนวณเอาไว้แล้วว่าสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ทั่วโลกในปีหน้า ก็อาจจะยังไม่มีแนวโน้มที่ดีขึ้นแน่นอน เห็นได้ชัดจากในตอนนี้ที่ไวรัสโควิด สิบเก้า ก็กลับมาแพร่ระบาดอีกครั้งเป็นระลอกที่สองในหลายประเทศแล้วค่ะ
ซึ่งเมื่อเขารอให้ Tenet เข้าฉายในปีหน้าเนี่ยก็คงบอกว่ามันอาจจะไม่ได้ฉายสักทีหนึ่งเพราะว่าเหตุการณ์โควิด สิบเก้า ก็ยังไม่ดีขึ้นครับส่วนรายรับ สามร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐทั่วโลกเนี่ยนะฮะของหนังก็สามารถสร้างกำไรให้กับทาง Warner Brothers เนี่ยเป็นจำนวนมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐแล้วซึ่งถือได้ว่าประสบความสำเร็จมากๆแล้วสำหรับเขาครับ ก็โอเคนะกำไรไปตั้งร้อยกว่าล้านเหรียญละ
อืม ใช
ก็ยัง่โอเคกว่าขาดทุนนะในช่วงนี้
เนอะแล้วทำในยุคนี้ด้วยปล่อยในยุคนี้ได้เท่านี้ถือว่าดีมากแล้วจริงๆนะส่วนช่วงหน้าค่ะ
นะ อืม ใช่นะครับ
พาไปชมคนดังที่มีใบหน้าสวยที่สุดในเอเชีย เป็นคุณลิซ่านั่นเองจ้า
เนี่ยการจัดอันดับเนี้ย
ค่ะ
เขาจัดอันดับคนดังที่มีใบหน้าสวยที่สุดในเอเชีย
อืม
ถ้าเกิดเขามาจัดอันดับคนไม่ดังเนี่ยนิวได้ที่หนึ่งไปแล้วนะ
ค่ะ ก็ยังดีที่ติดโผนะ ก็ยังปลื้มปิ่มอยู่
<laughs>
แต่ในหนึ่งอันดับนั้นก็มีอันดับเดียวเพราะเขาไม่นับคนอื่น
มีอันดับเดียว จัดคนเดียวนะฮะเอายังไงยังไงเรื่องนี้
เออ พูดถึงเรื่องของการจัดอันดับเนี่ยนะคะ สาวลิซ่าขึ้นเป็นอันดับที่หนึ่งเลยแต่ก็ยังมีอีกหลายๆคนที่ติดอันดับเหมือนกัน
อืม เจนี่
มีแน่นอนขวัญใจคุณนะคะ แต่ว่าอยู่อันดับที่เท่าไหร่ไปดูกันค่ะ ที ซี ซี Asia นะคะ เป็นเว็บไซต์จัดอันดับคัดเลือกดารานักร้องคนดังทั่วเอเชีย ได้ออกมาประกาศ หนึ่งร้อย อันดับคนดังที่มีใบหน้าสวยที่สุดในเอเชียปี สองพันยี่สิบ งานนี้นะคะจะพาไปดู ห้า อันดับแรกที่ถูกจัดให้ว่ามีใบหน้าที่สวยที่สุดในเอเชียค่ะ
อันดับ ห้า นี่นะครับตกเป็นของไอดอลสาวชื่อดังเจนนี่ BLACKPINK ครับด้วยหน้าตาที่ดูสวยแล้วก็มีเสน่ห์ของเธอครับ
อันดับที่สี่นะคะเป็นของตีลี่ระปานะคะหรือว่าดิเรบาดิมูรัตนักแสดงหญิงชาวจีนเชื้อสายอุกุยนะคะที่มีใบหน้าที่คมตากลมโตเป็นเอกลักษณ์ค่ะ
อันดับ สาม ครับได้แก่แองเจล่าเบบี้หรือว่าหยางอิงครับแม่ลูกหนึ่งยังสวยภรรยาของพระเอกดังหวงเสี่ยวหมิงครับ
มาที่อันดับที่สองได้แก่มุมยอนนะคะจากวงมามามูด้วยหน้าตาที่ดูสวยมีเสน่ห์และความเท่ของเธอจนหลายคนเนี่ยหลงไหลทีเดียว
และอันดับหนึ่งครับตกเป็นของสาวไทยอย่างลิซ่า BLACKPINK ด้วยใบหน้าที่เล็กดวงตาเนี่ยกลมโตคมชัดจมูกโด่งได้รูปและริมฝีปากอวบอิ่มเข้ากับรูปหน้าแถมเธอยังเป็นคนดังที่มีอิทธิพลต่อสื่อมากๆเพราะว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็กลายเป็นกระแสไปทั้งหมดครับ
นอกจากนี้นะคะยังมีสาวไทยอย่างสาวเนเน่พรณพันธ์อยู่ในอันดับที่ สิบสี่ มินนี่นิชาหนึ่งในสมาชิกวง G-Idle นะคะอยู่ในอันดับที่ สี่สิบสี่ ค่ะบีน้ำทิพย์อยู่ในอันดับที่ หกสิบแปด ออมสุชาอยู่ในอันดับที่ เจ็ด เบลล่ารานีอยู่ในอันดับที่ แปดสิบห้า รวมถึงใบเฟิร์นพิมพ์ชนกอยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อย ค่ะ
มาที่ฝั่งชายเว็บเดียวกันนะครับมีการจัดอันดับโผหนุ่มเอเชียรูปหล่อออกมาอันดับหนึ่งตกเป็นของเซียวจ้านนักร้องนักแสดงชาวจีนชื่อดังจากซีรีส์ปรมาจารย์ลัทธิมารครับนอกจากนี้นอกจากนี้ครับก็ยังมีดาราศิลปินหนุ่มไทยติดโผอีกเพียบเลยนำทัพโดยเซนสุภพงศ์นะฮะอยู่อันดับที่ สี่สิบหก ครับมีบุญนพนัทนะฮะอันดับที่ หกสิบเอ็ด คริสพีรวัตรอันดับที่ แปดสิบ รวมถึงคู่จิ้นสุดฮอตแห่งปีกราฟนะฮะอยู่อันดับที่ แปดสิบแปด แล้วก็มิวอยู่อันดับที่ เก้าสิบสาม ด้วยแหละครับ โอ้โห
และคุณภัทรอันดับที่ร้อยเอ็ดไปเลย
ร้อยเอ็ดนะครับผมไม่ได้อยู่อันดับร้อยหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
จัดอันดับที่ร้อยเอ็ดนะครับ
<laughs>
อะไร
เอออ่ะ
ตลกอะไรมากมายนะครับ
<laughs>
วันนี้มีเรื่อง
นางงาม
เมื่อกี้มีแต่เรื่องแบบ สบายๆมาเรื่องดราม่ากันสักหน่อยดีกว่านะครับฟ้าใส
อืม
Miss Universe Thailand เมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ
กระแสเรื่องของดราม่าในการคืนมงกุฎไม่เซ็นสัญญายังคงออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากที่ฝั่งกองประกวดก็ออกมาโพสต์บอกว่าระวังขึ้นโรงขึ้นศาล
อ่า
นะครับคราวนี้ฟ้าใสก็ออกมาบอกเหมือนกันว่ามีจะมีการขึ้นศาลสำหรับชาวเน็ตที่โพสต์ออกมาให้เธอเสื่อมเสียชื่อเสียงและมีการตอบกลับด้วยแหละครับ มาดูกันว่าตอบกลับทางนางงามอย่างไรกันบ้างนะครับคือต้องบอกว่าเดือดมากนะฮะเพราะว่าล่าสุดนี้เธอเตรียมจ่อฟ้องหลังถูกด่าว่านางงามลวงโลกสำหรับฟ้าใส ปวีณสุดา Miss Universe Thailand สองพันสิบเก้า ครับจนกลายเป็นดราม่าสะเทือนวงการนางงามแต่คนดูเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไม่จบไม่ง่ายครับโดยเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายนนะฮะคุณปุ้ยปิยาพรนะครับผู้อำนวยการกองประกวด Miss Universe Thailand ได้ออกมาแจ้งถึงไทม์ไลน์เรื่องของการไม่เซ็นสัญญาของฟ้าใสครับและล่าสุดนี้ฟ้าใสก็ออกมาโพสต์เหมือนกันผ่าน Facebook ส่วนตัวกึ่งขู่นิดๆประมาณว่าที่ผ่านมาเนี่ยเวลามีข่าวลือที่ไม่เป็นความจริงแฟนคลับคอยออกมาปกป้องมาตลอดขอขอบคุณทุกคนจริงๆวันนี้ฟ้าใสขอลุกขึ้นมาปกป้องตัวเองบ้างข้อความใดที่ไม่เป็นความจริงทำให้ได้รับความความเสื่อมเสีย จึงทำจึงจำเป็นต้องรักษาสิทธิ์และดำเนินคดีกับผู้ที่กล่าวหาหรือโพสต์ข้อความที่ไม่เป็นความจริงตามกฎหมาย
นอกจากนี้นะคะผู้จัดการของฟ้าใสเองได้มีการโพสต์ข้อความว่าทำไมร้ายกับน้องได้ขนาดนี้ สงสัยจะได้ขึ้นศาลสมใจตามที่โพสต์มาแน่นอน เจอกันครับ แต่ดูเหมือนว่าจะยังถูกชาวเน็ตวิจารณ์กันอย่างต่อเนื่องไปแล้วล่ะค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ก็ต้องรอฟังทั้งสองฝ่ายฝ่ายเนาะ
อืม ใช่นะคะ มากันที่คุณปุ๊กกี้ ปริศนาและสามีกันบ้างดีกว่านะคะ
ครับ
ล่าสุดเนี่ยเห็นว่า ถูกศาลสั่งจำคุกคดียาเสพติดเรียบร้อยแล้วด้วยอันนี้ก็ผลออกมาชัดเจนทีเดียวค่ะ
อืม
สืบเนื่องจากวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ เจ้าหน้าที่เข้าจับกุมอดีตนักร้องดังปุ๊กกี้ปริศนา และสามีได้ที่บ้านพักพร้อมกับสารเสพติด ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยปุ๊กกี้และสามีได้ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา และขอต่อสู้คดีค่ะ ล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะที่ศาลอาญารัชดา ศาลได้นัดตรวจพยานหลักฐานพร้อมกับเบิกตัวปุ๊กกี้และสามีจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร มายังศาลอาญาเพื่อฟังคำพิพากษาในคดีที่ค้ายาเสพติดด้วยโดยจำเลยได้ให้การรับสารภาพแล้วค่ะ
ซึ่งจึงซึ่งศาลนะครับก็เลยพิจารณาพิพากษา สั่งจำคุกตลอดชีวิตปุ๊กกี้และสามีในคดียาเสพติดและฟอกเงินพร้อมปรับเงินนะครับสามล้านหกแสนบาทแต่จำเลยให้การเป็นประโยชน์ก็เลยลดโทษให้กึ่งหนึ่งครับเหลือจำคุกสามสิบแปดปีเก้าเดือนและปรับอีกหนึ่งล้านแปดแสนบาทหลังจากศาลมีคำตัดสินแล้วอดีตนักร้องดังปุ๊กกี้ก็มีสีหน้าปกติครับโดยเจ้าตัวก็ได้ยกมือไหว้สื่อมวลชนที่ไปเฝ้ารอทำข่าวด้วย
เป็นอีกหนึ่งคดีที่ออกมาเตือนใจเหมือนกันนะคะว่าเรื่องของยาเสพติดเนี่ยต้องอย่ายุ่ง
ครับ อืมใช่แล้วนะครับอ่ะปิดท้ายวันนี้กันสำหรับเรื่องราวของหนุ่มนนท์ ธนนท์ครับเห็นว่ามีไปถ่าย
ค่ะ
เอ็ม วี เพลงใหม่มา
อ่า
เออแต่ว่าก่อนที่ถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่เนี่ยนะฮะอัปเดตถึงอาการหน่อยหลังจากที่ไปสกูตเตอร์ไฟฟ้าล้มมา
ตลกมากถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นแบบล้อเดียวแล้วยืนสองข้างแบบเนี้ย
อ่าที่มันแบบ
คือตอนแรกยังเห็นถ่ายสตอรี่ลงเฮ้อีกทีนึงอยู่โรงพยาบาล
ไถไปไถมา ตุ๊บ <laughs> อยู่โรงพยาบาลแล้วเอามาอัปเดตหน่อยว่าตอนนี้อาการเป็นอย่างไรกันบ้างรวมถึง
อืม
เอ็ม วี เพลงใหม่ด้วยครับ หลังประสบอุบัติเหตุติดกันเนี่ยสองครั้งครับทำเอาแฟนๆของหนุ่มนนท์ ธนนท์ก็เป็นห่วงไม่น้อยเลยคือครั้งล่าสุดเนี่ยประสบอุบัติเหตุสกูตเตอร์ไฟฟ้าล้มเมื่อวันที่สิบสองตุลาคมที่ผ่านมาก็เกือบเดือนแล้วนะคือล่าสุดวันนี้เจ้าตัวก็กลับมาลุยงานได้เต็มที่แล้วแต่ว่าก็ยังไม่เต็มร้อยงานแรกนี่เลยไปถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่ของตัวเองพร้อมอัปเดตอาการว่าก็ดีขึ้นมากแล้วแต่ยังคงต้องใส่เฝือกที่ขาและนิ้วโป้งข้างซ้ายเนี่ยอยู่ครับส่วนเรื่องงานที่เลื่อนออกไปก็ยังคงต้องขอบคุณคนจ้างนะที่ก็เข้าใจและไม่ยกเลิกงานผมครับ
ซึ่งก็โดยรวมเนี่ยเดือนนี้มันเป็นงานเรื่องของการอัดเสียง record งานเบื้องหลัง ซึ่งตอนนี้ผมไม่ได้ทำแค่เบื้องหน้าผมทำเบื้องหลังด้วย เพราะฉะนั้นตัวผมไม่ได้มีปัญหาในในส่วนของงานเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับแต่ว่าอันนี้ก็ต้องขอบคุณทางงานแหละครับเขาแบบไว้ใจว่าเราไหว ซึ่งเราก็ไม่คิดว่าเราไหว ซึ่งพอเราทำได้เราก็เออสนุกดี ก็เราก็ไม่ได้ไปฟรีนะเราก็แบบ <laughs> เราก็ไปทำงานน่ะแล้วเราก็ทำเต็มที่แล้วก็ผมก็ยิ่งดีใจครับที่ที่ลูกค้าก็มองว่ามันมันคุ้มค่ากับการแบบจ้างเราไปอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งตัวผมก็ยิ่งดีใจอยู่แล้วเพราะว่าท้ายที่สุดรางวัลที่ดีที่สุดคือ มันไม่ใช่แค่เรื่องของรายได้เราที่เราดูแลครอบครัวเราอยู่ แต่ว่าเป็นเรื่องของแฟนๆด้วยนะครับยิ่งพอเราได้ได้อยู่โรงพยาบาล ก็เห็นแล้ว feedback ของแฟนๆแบบว่าเยอะมาก ยิ่งตอนนี้แบบว่าแฟนๆก็ผลักดันเราเข้าสู่วงการ TikTok หรืออะไรเงี้ยฮะ <laughs> หลังจากผมถอดเฝือกขาเนี่ยครับก็น่าจะลุยงานได้เลยลุยงานได้เลย ก็ต้องเช็คเพราะแน่นอนมันก็จะมีเส้นยึดบ้างเลยเพราะเราเราก็ใส่ใส่เฝือกไว้นานอะไรเงี้ยครับใช่ ที่มือเนี่ยเดี๋ยวอาจจะใช้เวลานานกว่าขาครับแต่ก็ไม่ไม่ได้นานมากเลยครับซึ่งซึ่งมือไม่ใช่ปัญหาเพราะเราเราถือไมค์ได้ทั้งซ้ายขวาเราขึ้นร้องได้อยู่แล้วแต่เรามันเป็นที่ขา ครั้งนี้เราจะเป็นศอกขวาครับพูดเหมือนวีรกรรมผมเยอะเลย ผมก็เพิ่งมาล้มสองครั้งนี่แหละใช่ใช่
ต้องบอกว่าหายไวแล้วก็รอติดตามเพลงใหม่ของหนุ่มนนท์ด้วยเนาะ
อืม ใช่แล้ว
ยังคงเป็นเรื่องราวความรักอยู่แต่ว่าครั้งจะเป็นแนวรักแบบไหน
อืม
รอฟังผลงานใหม่
ลักขโมยหรือเปล่า
ลักขโมย
<laughs> เพราะว่าแบบให้เข้ากับ เอ็ม วี ไงใส่เฟือกแล้วขโมยปุ๊บโดนจับได้โดนตีหักอ่ะเราคิดแทนเยอะเลยทีเดียว
ทำ ทำบ่อยอะสิเออ
เออประมาณหนึ่งนะคะอ่ะก่อนจากกันไปค่ะ ฝากช่องทางการติดตามพวกเรานะคะทางไลน์ค่ะ
<laughs> ครับ
add friend ได้นะคะ รวมไปถึงทาง Facebook True Insight เอช ดี YouTube Channel TrueVisions Official ค่ะ
แล้วก็มีทางอีเมลนะครับแล้วก็แอปพลิเคชัน
อืม True ไอ ดีจ้ะ
True ไอดีเช้าๆ
ดูคุณงง
เอ๊ะแอปแอปอะไรนะ
แอปอะไรนะ
True True ไอ ดี
อ่าแอปเดียวครบสุดทำไมคะ
แอปเดียวครบสุดทุกความสุขและความบันเทิง
และสิ่งที่พิเศษค่ะอ่ะแค่นี้ไปก่อนดีกว่า
<laughs> มันเช้าอยู่อ่ะ
เดี๋ยวใจไม่ดีเก้าอี้สั่นแล้วหรือเปล่าสวัสดีค่ะ
โอ้ยสั่นไปหมดเลยนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่ติดตาม Good Morning Inside กันทางช่อง True Insight เอช ดี นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ยังมีคลิปอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย แต่ถ้าไม่อยากพลาดชมกันแบบสด ๆ นะคะ เข้าไปดูกันได้ที่ Facebook Fan Page True Insight เอช ดี รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ข้างล่างนี้ใต้คลิปได้เลยค่ะ